สวัสดีครับ เรามาอัปเดตสภาวะอากาศหรือการยกตัวตกของฝนกันนะครับ ตั้งแต่บ่ายเย็นวันนี้วันที่ 18 มีนาคมไปจนถึงรุ่งสาง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 19 มีนาคมกันครับพี่น้อง จากโมเดลของกระแสลมระดับล่าง เย็นค่ำนี้พัดเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้หอบความชื้นเข้าสู่พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ปกคลุมด้วยลมตะวันออก สปีดหรือความเร็วลมอยู่ในระดับอ่อนและไปจนถึงปานกลาง ดังนั้นบ่ายค่ำวันนี้นะครับพี่น้อง ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บางแห่งตามแนวลมใต้และตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบขึ้นไป ทั้งนี้ให้พี่น้องดูทางด้านขวามือด้านบนนะครับ ในช่วงดึกตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเป็นต้นไปฮะ มีการไหลแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงโดยแนวปะทะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ด้วยเส้นไอโซบาร์ 1012 ถึง 1014 ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานด้านบนเป็นหลัก และจากภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็น Significant นะฮะ Weather Model หรือของ ECMWF นะฮะหรือเป็นแบบจำลองลักษณะอากาศที่สำคัญ แสดงการคาดหมายแนวโน้มการยกตัวของไอน้ำความชื้นที่ถูกกระแสอากาศดันขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะฮะในช่วงบ่ายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง วัน พรุ่งนี้ฮะ 7 โมงเช้าวันที่ 19 มีนาคม พี่น้องก็มองตามสีที่ผมให้ความหมายไว้ข้างๆ เห็นไหมครับ หรือด้านล่างก็ได้นะฮะ สีเหลืองนั้นยกตัวต่ำๆก็ทำได้แค่เป็นหมอกนะฮะ สีเขียวอ่อนยกตัวได้ถึงชั้นฐานเมฆหรือจุดน้ำค้างแข็งก็เป็นฝนเล็กน้อยโปรยปลาย หากดันไอน้ำความชื้นยกขึ้นสูงไปอีกนะฮะก็เป็นฝนปานกลางสีสเกลจะออกเป็นสีเขียวแก่ๆ และถ้าเมฆแทงยอดขึ้นไปเป็นแนวตั้งสูงๆก็จะกลายเป็นฝนฟ้าคะนองหรือที่เขาเรียกว่า thunderstorm นะฮะหรือพายุฤดูร้อนนั่นเองครับพี่น้องสเกลก็จะออกเป็นสีม่วงสีชมพูเห็นไหมครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือนะฮะในบ่ายวันนี้ไปจนถึง วันพรุ่งนี้ฮะตอนเช้าก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่10%ตกได้บริเวณจังหวัดลำปางแพร่น่านตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนยกตัวเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายเย็นถึงรุ่งเช้าเลยนะฮะได้โดยมีพื้นที่เสี่ยงเกิดฝนฟ้าคะนอง หรือพายุฤดูร้อนได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายนครพนมสกลนครอุดรธานี ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาภาคกลางก็มีฝนเล็กน้อยได้บางพื้นที่บางแห่งนะฮะ10%ของ พื้นที่นะฮะบริเวณจังหวัดนครปฐมและพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะฮะบริเวณจังหวัด ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดพื้นที่ภาคใต้วันนี้ก็อาจจะมีฝนได้เล็กน้อยโปรยปลายฮะ บางพื้นที่บางแห่งไม่เกิน10%บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาสวัสดีครับ